ในคลิปนี้จะพาเพื่อนๆทุกคนเนี่ยมาดูวิธีการรับดาบยักษ์ Doomslayer กันนะครับ ซึ่งจะเป็นดาบที่มีขนาดใหญ่มากๆนะครับทุกคน ดูครับว่าใหญ่ขนาดไหนครับ ความยาวของดาบนี่น่าจะยาวกว่าตัวเราอย่างนี้และ map ที่เราจะเข้าไปรับกันนะครับจะเป็น map Chest Hero Simulator นั่นเองครับทุกคน ซึ่งดาบตัวนี้นะครับจะขายอยู่ในร้านค้า ยู จี ซี นั่นเอง ขั้นตอนการซื้อนะครับให้เพื่อนๆมาที่คำว่า Free ยู จี ซี ได้เลย และดาบ Doomslayer นะครับจะมีจำนวนทั้งหมดอยู่ที่ สี่พัน ชิ้น ซึ่งตอนนี้จะเหลืออยู่ประมาณ สองพันสองร้อยเก้าสิบสอง ชิ้นนะครับ และราคาขายจะอยู่ที่ ห้าร้อย ยู จี ซี Coin สำหรับเพื่อนที่ยังไม่รู้วิธีการรับเหรียญ ยู จี ซี Coin นะครับมาทำตามขั้นตอนนี้ได้เลย โดยวิธีการรับแบบแรกนะครับ เราสามารถรับได้จากกล่องของขวัญนั่นเอง คลิกที่ด้านซ้ายบนได้เลยนะครับ และเมื่อเราออนไลน์อยู่ใน map นี้จนครบเวลาที่กำหนดครับ เราจะสามารถเคลมเพื่อรับเหรียญ ยู จี ซี ได้เลย จะได้มาพร้อมกับไอเทมนะครับทุกคน ซึ่งการรับจากกล่องของขวัญจะแจกทั้งหมดวันละ ยี่สิบห้า เหรียญครับ และใครที่เป็น Roblox Premium ครับจะได้ทั้งหมด ห้าสิบ เหรียญด้วยกัน และในขั้นตอนที่สองนะครับ เราจะสามารถได้รับเหรียญจากการเปิดหีบสมบัตินั่นเอง ให้เราทำการเปิดแบบ auto ไปเลยนะครับทุกคน และทุกครั้งที่เราได้รับเหรียญนะครับ ตัวเหรียญเนี่ยจะอัปเดตขึ้นมาบนหน้าจอแบบนี้เลย ทำให้เราสามารถเช็คได้เลยนะครับว่าเราได้รับเหรียญไปกี่เหรียญแล้ว และการได้รับเหรียญจากหีบสมบัตินั้นจะได้รับวันละหนึ่งร้อยเหรียญนั่นเองครับทุกคน โดยตรงนี้เราจะสามารถเช็คได้นะครับว่าวันนี้เรารับไปกี่เหรียญแล้ว และการรับเหรียญใหม่เนี่ยจะรีเซ็ตไปในวันต่อไปนะครับทุกคน และเพื่อนๆอย่าลืมเข้ามารับเหรียญกันทุกวันนะครับ และใครที่มีครบ ห้าร้อย เหรียญแล้วเนี่ยก็มาซื้อเจ้าดาบ Doomslayer ได้เลย สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาทุกคนไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ บ๊ายบายนะครับทุกคน